ค่ะในฐานะที่เราเป็นข้าราชการของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองกรมประชาสัมพันธ์เราก็มีความเชื่อมั่นว่าข้อมูลข่าวสารที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองนำไปเผยแพร่ผ่านสื่อวิทยุและโทรทัศน์นั้นเป็นข้อมูลข่าวสารที่มีความน่าเชื่อถือ และก็มีประโยชน์กับประชาชนเป็นอย่างมากซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ และในโอกาสที่จะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในปลายปีนี้นะคะ เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานด้านประชาสัมพันธ์นะคะให้ มีความก้าวไกลและก็มีการพัฒนาในด้านต่างๆส่งเสริมให้ประเทศไทยเราเป็นผู้นำในกลุ่มประเทศอาเซียนค่ะ
เนื่องในโอกาสนะครับที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองได้ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีนะครับผมเองในฐานะผู้ปฏิบัติงานในสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองเองก็อยากจะให้ทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองนั้นได้มีการพัฒนานะครับในส่วนของการพัฒนาเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์เชิงรุกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบถึงนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลซึ่งที่ผ่านมานะครับบทบาทที่สำคัญของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองนั้นก็สามารถทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่อยากจะให้เพิ่มในส่วนของเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยเพื่อที่จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้มากยิ่งขึ้นครับ
โอกาสที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองอุบลราชธานี จะมีอายุครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ทีมงานสำนักงานพัฒนาการประชาสัมพันธ์สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองอุบลราชธานีพร้อมที่จะ ดำเนินการ ในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกรมประชาสัมพันธ์ที่กล่าวไว้ว่าเป็นองค์การที่ได้รับความเชื่อถือด้านข่าวสารเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองอุบลราชธานีท่านเขตสมพงษ์ปัตตานีครับ
ค่ะในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองนะคะก็มีความรู้สึกภูมิใจและขอที่จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะ
พวกเราชาวสปขสองพร้อมที่จะทำงานเพื่อประชาชนด้วยจิตบริการค่ะ
สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีบทบาทอำนาจหน้าที่ตามพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการกรมประชาสัมพันธ์ในการบริหารงานประชาสัมพันธ์ในพื้นที่รับผิดชอบ เก้า จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ มุกดาหาร และนครพนม โดยกำกับดูแลการปฏิบัติงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สิบ สถานี รวม สิบแปด คลื่นความถี่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รวมทั้งสถานีเครื่องส่งโทรทัศน์ ส่วนงานด้านวิชาการ สาม ส่วนงาน ฝ่ายบริหารทั่วไป และศูนย์สารสนเทศ ประสานการดำเนินงาน ด้านนโยบายและแผนประชาสัมพันธ์ ระหว่างหน่วยงานระดับกรม ในราชการบริหารส่วนกลาง กับราชการส่วนภูมิภาค ให้ความร่วมมือต่อภารกิจของจังหวัด และภาคส่วนต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบ จัดฝึกอบรม และเป็นวิทยากรด้านการประชาสัมพันธ์ ให้แก่บุคลากรของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนให้คำปรึกษาทางด้านวิชาการประชาสัมพันธ์ แก่หน่วยงานต่างๆในพื้นที่ โดยมีบุคลากรในสังกัด ทั้งข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราว และพนักงานจ้างเหมา จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเจ็ด อัตรา สำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านการประชาสัมพันธ์ของชาติ นโยบายรัฐบาล และยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น โดยดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทุกประเภท ทั้งวิทยุโทรทัศน์ วิทยุกระจายเสียง สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อบุคคล สื่อสารสนเทศ และนิวมีเดีย ร่วมกับการจัดกิจกรรมพิเศษ อาทิ โครงการประชาสัมพันธ์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการประชาสัมพันธ์การปฏิรูประบบราชการ โครงการประชาสัมพันธ์การปฏิรูปประเทศไทย โครงการส่งเสริมการตระหนักรู้เกี่ยวกับอาเซียน และความรู้สึกของความเป็นประชาคมอาเซียน และการเป็นพลเมืองอาเซียน โครงการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ประเทศไทย โครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และยังได้จัดกิจกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม ได้แก่โครงการสปขสองมอบไออุ่นจากใจต้านภัยหนาว การจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กิจกรรมสปขสองทำดีเพื่อพ่อ การเปิดโอกาสให้เยาวชน องค์กรภาคประชาชน สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศ เข้าศึกษาดูงานขององค์กร และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาฝึกงานจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมา บุคลากรของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง ต่างร่วมแรงร่วมใจด้วยความสมัครสมานสามัคคี ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้ภารกิจบรรลุเป้าประสงค์ รับรู้ เข้าใจ นำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตและมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ดังจะเห็นได้จากผลงานที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับของประชาชน สู่ก้าวต่อไปด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาและขับเคลื่อนองค์กร ด้วยค่านิยมหลักที่เป็นหัวใจสำคัญ ห้า ด้าน คือการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ทำงานเป็นทีม อย่างมืออาชีพ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรม และมีจิตบริการ สู่เป้าหมายดังวิสัยทัศน์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง เป็นองค์การที่ได้รับความเชื่อถือด้านข่าวสาร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ